To you อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน
ให้โอวาทน้องหน่อยนะ
ขอให้โอวาท
ครบรอบครบรอบอะไรอ่ะ
ยี่สิบสี่
อ๋อยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่สอง
สอง
วัดรอบเอวดูสิคะ
ลงความหน่อยนี่
ขอพร
อ้าวเลิกเลิก
มีเค้กเปล่า
นี่
โอ้โห ลาบปากเลยยินดีด้วยครับใครเกิดไม่รู้แหละ
นะ ก็ขอให้ วันอะไร
ถูกเลยอ่ะ
พูดไม่ถูกเลย
เขาให้พรน่ะพรอยู่ไหน
พอเขินพอไม่ใช่งานแต่งงานนะ
รีบกินไม่เดี๋ยวมีคนแย่งไง
ไม่ใช่งานแต่งงานนะ
เดี๋ยวอ่า ขอให้สมปรารถนาตามที่ตั้งใจนะจ๊ะ โชคดีค่ะ
น้องน้องมาผ่านกอพอแล้วเหลือแต่
ให้มีแฟนหล่อพ่อรวย นะใช่ป่ะ
อ่ะอ่ะ
ทำไม
อธิษฐานหรือยัง
เอ้า
Happy birthday to you.
ว่าอย่าเอาน้ำลายลงนะ
ผ่าน
เอ้ยไฟไหม้ผม